จีนเองอ่ะเราชอบกองต่างประเทศนะคะ <laughs> กองไทยนี่ไม่ไม่แตะเลยนะคะทำงานนี้มาประมาณแปดปีเราเห็น movement ของไทยเนี่ยอัตราการเติบโตจะค่อนข้างไม่ได้เยอะมากแต่ว่าของต่างประเทศเนี่ยจริงๆต่างประเทศไม่ใช่ทุกตัวด้วยนะที่จะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องดูด้วยว่าอะไรนะที่มันจะมีเป็นเทรนด์ที่จะเติบโตในอนาคตอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ชอบกองทุนรวมนะคะหลายคนจะกังขากองทุนรวมใช่ไหมบอกว่าเฮ้ยเสียค่าธรรมเนียม <laughs> เยอะอ่าต่างๆนานาเนาะแต่ที่เลือกลงนะเหตุผลก็คือว่ากองทุนรวมมันมีความมั่นคงในหนึ่งกองทุนรวมเนี่ยเขาลงในหุ้นหลายตัวแล้วมันมีการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนให้เราไปอีกแล้วก็มีของผู้จัดการกองทุนเนี่ยมาดูให้เราด้วยว่าเออเขาจะจัดการยังไงกับกองทุนรวมนั้นแต่หลักสำคัญเนี่ยคือเราดูแผนระยะยาวแล้วก็ดูกองทุนรวมแล้วมันเทคกำไรง่ายๆนะถ้าหลายคนมองภาพนะเราอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าสไตล์ในการลงทุนไม่เหมือนกันที่บอกบางคนบอกว่าฉันต้องการรวยนะคะเทคกำไรสูงสุด <laughs> มีแบบนี้นะคะหรือบางคนบอกว่าฉันต้องการกำไรนะประมาณหนึ่งได้นะเอาแบบเป็นแบบค่าเฉลี่ยก็ได้แต่ขอฉันเทคกำไรได้อะเป็นการเทคกำไรแบบในระยะยาวนะคะและเราเน้นเอาระยะเวลาในการลงทุนเข้ามาเป็นตัวช่วยโดยที่เวลาในการลงทุนน่ะคือตัวที่จะทำให้มันเกิด leverage เรียกว่ากำไรทบต้นขึ้นมาได้ถ้าเรายิ่งมีเวลาในการลงทุนเยอะอะค่ะมันก็ยิ่งทำให้เกิดกำไรทบต้นและมันจะแบบสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่คือสิ่งที่เราอะคาดหวังในการที่จะลงทุนระยะยาวนั่นเองเนาะ